ขณะนี้ท่านติดตามรับส่งรถเปเนาะเออรถนี่รถ
บ่แม่นเป้
ไข่มุกแดงเด้อไข่มุกดำสิพาท่านไปเบิ่งขึ้นปูปูสามดาว
ว่าไข่มุกลำจะเปไปห้อยสิบว่า
<laughs> ไข่มุกดำเปห้อยสิบกูบ่ท้ายเห็นหน้าสุนะ
Lò lắm.
บ่เป็นเลยหรอกขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นขี่ขึ้นซะแม่เอาเอามีอาการเมาเหล้าแล้วเนาะโอ้ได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 ้
สร้างภาพนี่ก็ลา
ก็จังหวะมันไปบ่เสมอเจนี่ ต่อไปแม่นรถสองคันเมื่อกี้จูง ไข่มุกดำจูงอ่า เว็บ เว็บห้อยสิบ จะผ่านเส้นทางนี้แล้วเนอะ ขึ้น สั้นลาเจอีแถวนี้ นี่เบิ่งนี่เหมือนหินตั้น ขึ้นมานี่ แล้วขึ้นเส้นเหนือพี่ เทียบนะเดี๋ยวนี้ ความชันนี้ประมาณสี่สิบองศาสี่สิบห้าองศาแต่ว่านี่ท้ายมันบ่เห็นชันถึงดอก แล้วต่อไปจะพาไปเบิ่ง รถไข่มุกดำ ลาก Honda สิบ ว่ามาฮอดเกอละ เส้นทาง โอ้เส้นทางเขาเปิดเปื้อนกันด้านหลาย เส้นทางพวกเรา หายและกันดารเนาะ นี่ภูเขาโอ้ สรรพสิ่งภูเขา ธรรมศาสตร์สวยสดงดงาม ปัจจุบันนี้เป็นเดือนเก่าเลยเด้ออากาศหมอก เอ้ายินเสียงไข่มุกดำมาแล้วไปติดตามรับชม เออมาแล้ว ไข่มุกดำ ไข่มุกดำลากอ่ะ Honda ร้อยสิบเด้อ อ่าสูบยาเสยไข่มุกดำอ่ะ ทุกคนผ่านผ่าความทุกข์ยากเนาะโอ้จะเป็นอะไรก็มี อืม
เปลี่ยนเลย หลายๆเลยนะปาเปิด
ไปล่ะ
เออ
เอาไข่มุกดำลาก Honda ห้อยสิบ ไข่มุกดำมีแห้งเนาะเออเสือสิบเอ็ดตัวเด้อนี่นะ เสือสิบเอ็ดตัว ลาก Honda ห้อยสิบ
มันลามันไม่โชว์
เออ Honda มันโซคาดเนาะ รถ Honda คันนี้มันโซคาดเด้อพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นรู้สงสารแล้วมาสวยได้
มาช่วยสวนทางนี้บ่
เออมาสวยสอนเฮ็ดเวียกทางนี้ได้
มาช่วยให้เกียรติ
อันนี้มันอันน้องโคตันได้
เข้ามานี่นะเนอะ
ผ่านฟ้าความทุกข์ยาก เด็กหนึ่งแม่ เด็กหนึ่งเคิงแม่ อ่า เอาเกียมแล้ว เกียมปนผู้แล้วเกียมจิผ่านพาความทุกข์ยากแล้ว โมเมนต์ผู้ท้ายขี้ข้านเด้อ นี่เจ้าของสมนาวคนไข่มุกดำเนอะ
อ๋อ
โอ้เกือบตาย
เศร้ากันแหวะอันนี้น่ะ
โอ้
ว่าเลยเมื่อยล้าจังเนาะ
เปลี่ยนก็ฮัก
โอ้พายธรรมชาติเลยแม่สนุกกินมากน่ะ
เนาะธรรมศาสตร์บ้านนาเป็นนั่นนี่ล่ะ
ให้มุกล้ำบ่
เออ
เจ้าของสมนาไข่มุกดำเนอะ
ถ้าเจ้าของรถไฟมุ่งล้ำแล
เมื่อย
เลยตอนนี้
เออยินเสียงแล้วพอนี่เป็นอะไรพี่น้อง เอามาแล้ว ไข่มุกล้ำ ไข่มุกล้ำช่วยฮอนด้าสุดท้ายสนามเนาะ คนคู่เราได้
เชื่อ
โอ้
แกเชือก
ลงนี้ก็เมื่อยแล้วเนาะ
ก็ยังไรชน
ไอ้ชนเลยชนก็ยืดชนนั่นแหละ ล้างล่าง อะไรชนต่อก้าอุ่น
หมายแล้ว
เที่ยงกะกูน้องแรง น้องหันหน้ามัน เราหัน แต่มันมันชนกันแต่
เอาฮอนแล้วเด้อสุดท้าย พาร์ทนี้ก็ลงคู่แล้วเนาะจบรายการท้ายทำไข่มุกดำสวยฮอนด้า
เอาส้นกลาไป
จากใจบ่าวไข่มุกดำเด้อนี่